เกิดมีประเด็นนะคะเป็นแฮชแท็กร้อนอีกแล้วค่ะ งานนี้ค่ะมีแฮชแท็กนะคะ YG treat Jisoo better ค่ะ ขึ้นในโลก Twitter นะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังขึ้นเทรนด์นะคะในประเทศไทยค่ะอยู่ในอันดับที่ 15 นะคะ แล้วก็ในทั่วโลกเนี่ยก็กำลังขึ้นมานะคะ ก็แน่นอนค่ะว่ามีจดหมายนะคะถึง YG Entertainment ค่ะ โดยนะคะเนื้อความก็ประมาณว่าจากแฟนๆของจีซูทั่วโลกนะคะ เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดสินใจของบริษัทค่ะ ในการเสนอข้อเสนอต่างๆเนี่ยที่มันดูน้อยนะคะ ทั้งๆที่จีซูนั้นนะคะก็ติดอยู่ใน BOF 500 หรือ The Business of Fashion 500 นะคะ ในปีนี้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชื่อเสียงของเธอค่ะ เป็นที่โด่งดังนะคะในฐานะของผู้มีอิทธิพลอันดับต้นๆในโลกแห่งเครื่องสำอางและก็สินค้ากีฬาค่ะ ซึ่งนะคะเราหวังว่าจะให้โอกาสทุกครั้งนะคะที่แบรนด์ต่างๆนำเสนอ คือพูดง่ายๆว่าอยากจะให้จีซูนั้นมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะในฐานะของไอดอลค่ะ แน่นอนค่ะ รวมถึงอิทธิพลของเธอในอุตสาหกรรมแฟชั่นนะคะ ประการที่ 2 ค่ะ ก็เกี่ยวกับการที่จีซูนะคะถูกถอดรายชื่อออกจาก YG Stage นั้นมันด้วยเรื่องเหตุผลอันใดนะคะ คือพูดง่ายๆว่าประหลาดใจค่ะ แล้วก็อยากจะให้เธอนั้นมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะก็เฝ้ารอค่ะเกี่ยวกับการแสดงหรืองานแสดงของจีซูนะคะไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าภาพยนตร์ค่ะ ก็เลยมีการเขียนจดหมายตรงนี้ขึ้นมานะคะบอกว่าโปรดช่วยเธอเตรียมทีละขั้นตอนนะคะ ในขณะที่ อาจจะให้เธอเรียนการแสดง แล้วก็เราหวังว่าเธอนะคะจะได้รับอนุญาตให้ปรากฏตัวนะคะในละครแล้วก็รายการอื่นๆค่ะ ซึ่งเธอนะคะก็ไม่สามารถทำได้อย่างที่เราสังเกตเห็นนะคะ แน่นอนค่ะว่าจีซูนั้นไม่เพียงแต่จะเป็นนักร้องนำของวง blackpink เท่านั้นนะคะ แต่เธอยังเป็นภาพของกลุ่มอีกด้วยค่ะ ก็ประการที่ 3 นะคะ แฟนๆ นานาชาติของจีซูค่ะ ต้องการให้เธอมีแนวเพลงเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อยากจะให้เธอนั้นโดดเด่นขึ้นด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าอยากจะพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับโซโล่ของจีซูด้วยนะ ก็หวังว่าจะเป็นไปตามสัญญานะคะ แน่นอนค่ะว่าจีซูสมควรได้รับโอกาสมากมายดังนี้นะคะ แล้วก็หวังว่า YG นั้นจะปล่อยให้เธอนะคะได้ใช้พรสวรรค์แล้วก็ทักษะต่างๆของเธอนะจะไม่สูญเสียไปโดยเปล่าๆนะ หวังว่า คุณจะไม่เมินกับเรื่องนี้นะคะ ก็เลยเกิดแฮชแท็กนี้ขึ้นนะคะ คือพูดง่ายๆว่ามีการส่งจดหมายไปที่ YG เนาะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็ในประเทศไทยก็อย่างที่เห็นนะคะ มีการพูดถึงกันค่อนข้างมากนะคะ ก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ แคปมาให้ดูนะ ก็คุณคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ แต่กรุณาใช้ข้อความนะคะที่สุภาพแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า